ជាអូថ្ងៃនេះក៏បានមកទីថៃណោះកូនចៅមកប្រទះនឹងយកាលថ្ងៃនេះក៏មកធ្វើត្រីចាស់គឺបានត្រីបទួនឹងត្រីแหนងមកនេះនេះក៏ថានងយោតើធ្វើបេះហូបណោះចាគឺចង្អញណារ่าមិនគួយហូបបេះអូចង្អញអូចង្អញចាយកលឹងហំឈុកនេះណាត្រីកំពួងផៅនេះត្រីបទួពួងលឹងពេញកំពងបឹបហើយចាណាំណា ยิ mm. one, connect, no ่งก nice. yeah. ็นองต็เธอไปสะนอนตอนนี้ยิ่งก็ชํำเละสนจ้ะอันนี้อันนี้ใรประตัวเนาะจ้ะอือช่วงนี้เก็พลิงกระเด้ามายูร์จ้ะกรอพลิงโอ้ยพลิงชนะมันนี่อือกระเด้าลองย่อยลองห้ามชกนี่นะอือมันเด้งนางเธออย่างนั้นนี่ปุ้งแับพลิงแบานปีใบไงเฮ้ยนี่เยออมคือกระเถิกี่ตัวจระเลยไง่งเนี่ยชํำเละขันยอะนะอือชนะมันนะอือนี่มือมือ ពួងមានអុយត្រីនេះគឺថាពួងនេះណាពួងមានហើយនោះអូនេះឃើញហើយជាពួងមិនទេហើយនេះគឺថាទេនេះអូនេះពួងពួងសៅធំពេលណាទៅអឺមិនຄຶດអីនៅនេះពួងត្រីជុងនេះក៏នឹងមានការលើកតាំងໃຫຍ່ផងចាលើកតាំងពូថេនរដ្ឋដូនឬសសយើនេះហើយក៏សុំຟ້າកូនចៅផងលើក คนดีคนเก่งมีความรู้ความสามารถห้ามใช้สิทธ์ขายเสียงเลือกตั้งโอยบสิ์สดพอดพองจ้ะเบือยืงรือร้พอพงเจ๊กสตางค์ต่อเฮอเวียบานเกิดโมวิกระหน่องตอทนทุน,ทนเวเวบ้านตะกง้งบ้านตัชุดจริตป,ปะน้อยจ้ะเบือยวัวพงบรบสท์สดมันเจกพระเจกสตางค์นี่พอรื้อจ้ะยังเยกแกล้มก็ลื้อรื้อพักก้าวกไกลเหรจ้ะมือเตาสนมืม เพื่ออนาคตเพื่อการเปลี่ยนแปลงคอนปฏีซีมยืงโอยเจริญรุ่งเรืองต่อตะมุกเพื่ออนาคตลูกหลาน์คอนยืงเมียนความมั่นคงเมียนอนาคตก็โอยรื้อพักเก่ากระไรพองยังคิดกระแซงยืงก็โอยรื้อเบอร์สี่อ 4, นอ,จอนกจา,ากาเบอร์สี่กพกเบอร์สามสิบเอ็ดทางจังไง